สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ You Ride We Share ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ครับก็ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังค่อนข้าง
รุนแรง
<laughs> ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ ก็ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้วัคซีนที่ดีนะครับ แล้วก็เรียกว่า ดูแลตัวเองให้อย่างดีนะครับ นาทีนี้เองหน้ากากระยะห่างนะครับ เจลแอลกอฮอล์ก็ต้องติดตัวนะครับโดยประมาณ
ใช่ เรื่องวัคซีนนี่เราเองก็เพิ่งโดนเท ตอนนี้ก็เลยยังไปไหนไม่ได้ค่ะยัง
รอจัดสรรเป็นกลุ่มต่อไปอยู่ก็อยู่บ้านไว้ก่อน
ใช่แล้วตอนนี้ก็เอาภาพเอาคลิปเก่าๆออกมาเล่าเรื่องมานั่งดูกันแก้เหงาไปก่อนนะคะ
ใช่ ใช่ครับผมครับ
ก็เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีภาพหรือว่ามีคลิปวิดีโอการท่องเที่ยวสามารถส่งมาหาพวกเราได้ที่อีเมล yamaha journeys at gmail dot com ค่ะ ไม่จำกัดค่าย
ไม่จำกัด ซี ซี นะครับ ทุกคลิปทุกภาพที่ส่งมานะครับ ก็จะมีของรางวัลที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ จากทางรายการส่งกลับไปให้ด้วย แล้วเพื่อนๆนะครับที่เอ่อเรื่องราวของเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ได้ถูกนำมาแชร์นะครับ ก็จะมีเสื้อยืดนะครับจากทางรายการส่งกลับไปให้ด้วย
ใช่
แต่ว่าช่วงนี้ต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าเอ่ออาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะเรื่องการขนส่งเนี่ยก็เห็นว่าหลายที่ก็มีปัญหาสะดุดเหมือนกันนะครับ
การขนส่ง
เรื่องระบบขนส่งนะครับ แต่ยังไงเนี่ยอย่าลืมกลับไปเช็คอีเมลด้วยนะครับ
ใช่
เพราะทีมงานเนี่ยจะติดต่อกลับไปนะครับ ว่าถามเรื่องเสื้อเรื่องไซส์นะครับของ
แล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่ง
ที่อยู่นะครับในการจัดส่งนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับน้องนัทวันนี้เรามีที่ไหนกันบ้างครับผม
สัปดาห์นี้ค่ะ เราอยู่แถวตากขึ้นเหนือเหนือลงตาก
อ่ะอยู่กันแถวนั้นนะครับผมครับ
ใช่เป็นส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
ก็ขอเริ่มต้นที่ภาพถ่ายค่ะ จากคุณจักรพงษ์ภูมิสุวรรณหรือกัปตันมอเตอร์ไซค์ที่หลายๆคนรู้จัก
กัปตันออดนี่เองกัปตันออด
ใช่ เป็นทริป One of those Unseen Thailand หนึ่งใน Unseen Thailand ค่ะ
ครับไปชมพร้อมกันครับผม ภาพแรกนะครับ เขาบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ขี่ Yamaha ที เจ็ดร้อย นะครับตะลุยเหนือนะครับเขาบอกว่า ที เจ็ดร้อย เนี่ยเป็นรถที่ขี่สนุกนะครับเหมาะสำหรับสายผจญภัยตัวจริง ขี่ดีทั้งถนนดำและทางฝุ่นเนี่ยนะครับเรียกว่าทริปนี้มีม้าคู่ใจที่ได้เหมาะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ใจเขาไปเต็มๆครับผมสำหรับภาพแรกนะครับ ภาพต่อมาครับผมทริปนี้หลักๆจะเน้นเส้นทางมันๆในการขี่รถนะครับที่จะพาไปพบกับวิว unseen สวยๆนะครับที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลักนะจะดูได้จากภาพนะฮะเขาเหมือนตัดออกจากเส้นทางหลักเนอะไปในพว่ก
ใช ทางฝุ่นเลยอะ
เส้น ใช่ทางเข้าหมู่บ้านไปเลียบลัดเลาะตะเข็บชายแดนนะครับผมนะฮะภาพต่อมาครับ ทริปนี้นะฮะเขาบอกว่าไปกันสามลำนะครับโดยไปตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับชายแดนไทยพม่าครับโดยเลือกที่จะขี่จากแม่สอดมุ่งหน้าทิศเหนือนะครับเพราะถนนไทยเนี่ยขี่จากเลนขี่ฝั่งซ้ายนะครับทำให้การวิ่งทางด้านเลาะตะเข็บชายแดนเนี่ยก็เลยสะดวกครับผม
อ๋อเพราะว่ามันจะได้ชิดฝั่งที่เป็นตะเข็บชายแดนเลย
ใช่ ใช่ได้เห็นด้วยครับผม ภาพต่อมาครับ เขาบอกว่าจากแม่สอดเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลนะครับพ้นโค้งซ้ายมาเนี่ยจะเจอด่านพี่ๆทหารพรานนะฮะก็ให้เลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะครับ เอ่อเราก็จอดอีกด่านนะครับซึ่งก่อนผ่านด่านตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการคุยสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะครับไปไหนไปทำอะไรนะครับจากพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ
อ่าไปไหน เพราะว่ามันค่อนข้างใกล้ชายแดนเนาะ
มันเออมันติดชายแดนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะวิ่งต่อเป็นทางลูกรังนะครับประมาณเจ็ดกิโลก็จะพบกับหมู่บ้านห้วยปลากองนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชนเผ่าต้นทางครับผม นะฮะภาพต่อมาครับ
อืม
เขาบอกว่า โดยจากหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นเส้นทาง เอนดูโร นะครับตื่นเต้นสนุกมากๆนะครับซึ่งเส้นทางนี้จะวิ่งได้เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะฮะและรถกระบะเท่านั้นนะครับและภาพนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอขี่ต่อข้ามเนินเขา สี่ห้า ลูกเนี่ยระยะทางประมาณเก้ากิโลนะครับก็จะถึงลานทรายกว้างๆนะครับติดเขาหินปูนริมแม่น้ำเมยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของถ้ำโมกขละและเจดีย์ทองสองแผ่นดินนะครับซึ่งสามารถมองเห็นได้จากทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่าโดยจะอยู่ใกล้กับช่องเขาแคบๆทั้งสองประเทศนะฮะโดยที่มีแม่น้ำเมยเนี่ยที่เราเห็นในภาพเนี่ยไหลผ่านตรงกลางนะครับซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ
อืม เรากับประเทศเพื่อนบ้านห่างกันนิดเดียว
ใช่ตะโกนเรียกกันได้เลย
<laughs> ใช
นะฮะใกล้มากภาพต่อไปครับผม
่
เขาบอกว่าขากลับเนี่ยไม่ต้องกลับทางเดิมนะครับเพราะทางออกเนี่ยสามารถวนซ้ายออกจากหมู่บ้านได้สภาพถนนแย่กว่าขามาอีกนะฮะแต่ขี่ออกมาประมาณเก้ากิโลเนี่ยก็จะออกมาสู่ถนนสายใหญ่สายเส้นหนึ่งศูนย์ห้าครับผม โอ้แต่เห็น เส้นทางในภาพนี้มันก็สนุกอีกแบบเนอะ
จริงๆมันดูขี่สนุกนะทางแบบเนี้ย
เพราะว่าบางคนที่เบื่อบรรยากาศทางหลักเนอะมาเจอ่ทางรองถ้ารถเราเหมาะนิดนึงเนี่ย
ใช
ขี่สนุกจริงแล้วก็ได้วิวได้ธรรมชาติอีกแบบเลย นะครับภาพต่อมาครับ เขาบอกว่า <coughs> ใครที่ชอบผจญภัยเนี่ยผ่านไปแถวนั้นลองแวะดูนะครับรับรองความสนุกเลยครับมากัปตันออดรับรองความสนุกเลยครับสำหรับภาพนี้ครับภาพต่อมาครับ
เนี่ย
เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทริปเขาเนี่ยตอนเขาไปเอ่อขึ้นไปเนอะไปทาง
จากตากแล้วก็ปุ๊บขึ้นไปทางแม่แจ่มแล้ว
เออ ใช่เขาบอกว่าไปที่แม่แจ่มแม่ลาน้อยครับที่นี่เป็นหมู่บ้านแม่โถน้อยนะครับไปในช่วงบรรยากาศกำลังเขียวสวยมากๆพอดีครับผม
โอ้ภาพนี่ก็สวยมากนะบรรยากาศกำลังแบบสดชื่นเลย
ตรงเส้นนั้นต้องบอกว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย นาขั้นบันไดสวยมากๆเลยเนอะแต่ละที่เนี่ยสวยมากๆแม่ลาน้อยนู่นนี่นั่นเนอะแถวนั้นสวยมากๆครับ
ใช่ ใช่ เราก็ไม่เคยถูกฤดูสักที
<laughs> ครับผม ภาพต่อไปครับผม และอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเส้นทางป่าต้นน้ำแม่แจ่มนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ถนนยังเป็นแบบนี้อยู่และขี่รถสนุกมากเพราะเขาบอกว่าเขากลัวว่าอีกหน่อยเนี่ยพอ
สิบยี่สิบปี
เจริญแล้วทำทางแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้บรรยากาศแบบนี้อีกนะฮะก็เรียกว่าเลือกรถมาได้เหมาะกับถนนมากเลยนะฮะ
น่าจะเจริญ
ครับผม และภาพสุดท้ายครับผม เขาก็แนะนำที่พักนะฮะว่าชื่อขวัญหน้านะครับโฮมสเตย์นะครับ โดยที่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยคนละห้าร้อยบาทนะครับ ดูชิลมากเลยนะฮะ ดูสะอาดมีเป็นเตียงมุ้งนอน
เออมีมุ้งนอนคนละเตียง
เรื่องอากาศเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเย็นสบายอยู่แล้ว โดยประมาณ แล้วก็ที่นี่เขาบอกว่าค่อนข้างสะอาดนะ
ใช่
โดยประมาณ
มีอาหารเช้า
เออ ก็ขอบคุณคลิป
เออ ภาพ
เออ อัลบั้มภาพนะฮะ สวยๆ จากกัปตันออดมากๆครับผมสนุกมากครับ
<laughs> ค่ะ เรียกว่าเป็นทริปแบบว่าสายลุยเนอะเน้นขี่สนุกสนุก
อืม ใช่ จริงๆ เส้นนี้เราไปแต่เราจะวิ่งอยู่เส้นทางหลักนะประจำเรายังไม่เคยเข้าไปเส้นทางแบบลักษณะนี้ของ
ใช่ เรายังไม่เคยเข้าไปที่หมู่บ้านที่ที่เรายังไม่เคยเข้าไปที่แม่ละมาดหมู่บ้านห้วยปากกองตรงนี้
ใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่
แต่จริงๆก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะคือมัน
ครับ
unseen จริงๆนะหมู่บ้านเนี้ยเขาบอกว่ามันจะอ่าอยู่ติดพรมแดนไทยพม่ามีความสมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ย
อืม อืม
เหมือนแบบหมู่บ้านในหุบเขาแล้วก็มีสายน้ำแบบผ่านในหมู่บ้านคือบรรยากาศแบบสวยสวยมากๆ
หลงรักทุกที่นะฮะ ที่เป็นหมู่บ้านชุมชนกลางหุบเขานะ
หุบเขาแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยคือในหมู่บ้านนะคะเขาจะมีสะพานไม้ที่ของหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็ข้ามไปฝั่งพม่าได้เลยก็คือเดินแค่ร้อยห้าสิบเมตรก็คือไปต่างประเทศได้แล้ว
สุด อืมอืมอืม อืม <laughs> ไม่ต้องใช้วีซ่านะฮะ
<laughs> เดินข้ามไปเลยค่ะก็เขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยจริงๆก็มีที่เที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับสายน้ำทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะนั่งเรือเที่ยวถ้ำนั่งเรือชมธรรมชาติหรือว่าล่องแพเล่นน้ำเพราะว่าก็อยู่บนลำน้ำเมยเนาะใช่ก็สดชื่นสดชื่น
ครับผม ครับ อืม ครับ อืม จริงๆมีภาพตอนที่เอ่อเราไปเที่ยวนะครับ ก็ลองมาแชร์ดูนะฮะ ไอ้ตรงเส้นน้ำเมยนี่เหมือนกัน
อ่าใช่จริงๆเราเราวิ่งเลยจากแม่ละมาดขึ้นไปที่ท่าสองยางอ่าตรงนั้นเนี่ยเราเราไปทางบ้านแม่ตะวออันนี้คือบ้านแม่ตะวอแล้ว
อ่า อ่า ท่าเรือท่าเรือท่าเรือก็ตอนนั้นเรามาเนี่ย
ใช่
เราจอดรถกันตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีเห็นเรืออย่างเงี้ยนะฮะ สามารถเหมานะครับเอ่อ
ใช่นั่งเรือเที่ยว
นั่งเรือไปเที่ยวได้นะครับผม นะครับ โดยที่เขาจะพาไปเที่ยวเนี่ย ตอนนั้นที่ไปเนี่ย เดี๋ยวขอดูภาพต่อไปครับ เป็นภาพน้ำตกแม่ตะวอนะครับ
ใช่
นั่งเรือไม่นานประมาณ ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็มาเป็นน้ำตกในน้ำตกแม่ตะวอสวยมากนะครับ อันนี้คือฝั่งพม่าแล้วนะฮะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เรามาปุ๊บเนี่ยเรือเขาก็มาจอดเทียบที่แพริมน้ำนะครับ
ใช่
แล้วก็ลงไปมีสามารถเลือกซื้อปลาก็ได้นะครับ เขาชาวบ้านเขามาขายปลานะฮะ หรือก็จะมีอาหารกินนั่งชิล
นั่งชิล
น้ำตกนี้แล้วก็จะเป็นทางสัญจรของชาวกะเหรี่ยงตรงนั้นนะฮะ เห็นที่เป็นน้ำตกไหลๆเงี้ย ชาวบ้านเขาเดินกันนะฮะ เดินผ่านไปผ่านมาเออเขาเดินข้ามกันไม่กลัวหล่นเลยนะฮะ
<laughs> โอ้เขาเดินข้ามกันแบบง่ายๆใช่ก็แปลกตาเลยค่ะเป็นน้ำตกที่ไหลลงแม่น้ำเลย
โดยประมาณ ก็ถ้าใครมีโอกาสผ่านไปเส้นนั้นนะครับ เอ่อ แม่น้ำเมยก็ลองสามารถ
แวะ
เช่าเรือเนอะ
แม่ละมาดหรือว่าจะเลยมาท่าสองยางก็ได้บรรยากาศมันจะค่อนข้างคล้ายกัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านมาก ตะโกนเรียกชื่อได้ยินกันครับผม นะครับ
ค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณคลิปจาก เอ่อ กัปตันจักรพงศ์นะครับ
กัปตัน
หรือกัปตันออดของเรานี่เองนะครับผม นะฮะ แล้วที่ต่อไปไปที่ไหนครับน้องแนท
ต่อไปค่ะเราก็ยังวนเวียนอยู่เส้นตากแม่ฮ่องสอนคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแนะนำจาก
อืม
Motorbike Journey ก็คือพวกเราเอง
<laughs>
คือพอดีว่าเส้นของกัปตันออดเนี่ยที่เขาพาไปเนี่ยอยู่ใน
นึกถึงนึกถึงใช่ไหมเรานึกถึง
ใช่มันทำมันทำให้เรานึกถึงก็เลยเอ๊ะถ้าคนจัดทริปไปเที่ยวค่ะมันสามารถลากตั้งแต่ช่วงตากขึ้นแม่ละมาดขึ้นท่าสองยางแล้วถ้าเราขึ้นไปอีกนิดตรงช่วงที่มันใกล้แม่ฮ่องสอนนะคะ
อืม ครับ
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแม่เงาและ
อืม
อุทยานแห่งชาติแม่เงาเราก็แนะนำสถานที่เที่ยวเป็นทริปพายเรือแคนูเที่ยวแม่เงาค่ะ
แม่เงาแม่เงาใช่เป็นทริปไฮเวย์นะครับหลบหลีกจากผู้คนจริงๆเลยครับ
ค่ะ
อ่าทริปนี้มันจะเป็นทริปที่ต้องพายเรือ นะครับจอดรถที่อุทยานแห่งชาติแม่เงาอะนะครับแล้วก็จะมีรถโฟร์วิวนะพาเราไปที่ต้นน้ำนะครับแล้วก็ให้เราลงนะครับล่องเรือไหลกลับลงมานะครับก็ทริปนี้จริงๆมันเป็นทริปสามวันสองคืน
ใช
นะครับ
่
แต่ว่าเราเลือกนอนได้นะฮะจะนอนริมน้ำอย่างเงี้ยหนึ่งคืนหรือสองคืนก็ได้นะฮะระหว่างทางระหว่างทางก็แม่น้ำใสมากๆเลยนะครับผม สวยมาก
อืม ใช่
ที่เขาเรียกว่าแม่เงาเนี่ยเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเหมือนกระจกเลยนะครับเวลาพายเนี่ยมองลงไปเห็นพื้นเลยนะครับมันก็จะมีช่วงที่ตื้นบ้างลึกบ้างแล้วก็มันจะมีช่วงน้ำเชี่ยวเป็นบางช่วงนะครับ
ใช่มันใสมาก ใช
เวลาพาย่เรือเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาจะมีคนคัดท้ายที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาจะไปกับเราด้วยเรือหนึ่งลำเนี่ยก็จะมีคนคัดท้ายหนึ่งคนนะฮะแล้วก็เราสามารถนั่งได้ สองถึงสาม คนก็นั่งได้นะครับขนของได้เต็มที่เลยฮะอุปกรณ์แคมปิ้งนะฮะนี่เราก็
อืม ต้องเอาอาหารไปเองน้ำดื่มต้องพกไปเองเพราะที่นั่นไม่มี
อืม ใช่ อาหารน้ำดื่มนะฮะเครื่องนอนทุกอย่างที่พักต้องขนไปเองเพราะว่าเรานอนกันอยู่เหมือนกลางป่าจริงๆนะมันไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยนอนอยู่ริมน้ำเล่ย
ใช่ใช่ทุกอย่าง ใช
เป็นเรียกว่าเป็นทริปที่หลบหลีกผู้คนจริง
เรียกว่ามันเปิดประสบการณ์การนอนแคมป์แบบใหม่เหมือนกันนะเนาะ
ๆล่องสาล่องแม่น้ำใสไหลเลียบไปตามขุนเขานะครับแล้วก็ไม่เจอใครไม่มีผู้คนเลยครับทริปนั้นแล้วก็ไปกับเพื่อนก็สนุกดีนะมีกัน
ใช่ ใช่แต่เล่นน้ำตรงนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบเป็นน้ำวนหรือว่ากระแสน้ำใช่ว่ายข้ามฝั่งไม่ถึงกัน
อ่ะ เกือบไปเหมือนกันฮะเกือบเกือบไปเหมือนกันครับพอดีไม่มี ไม่มีเสื้อชูชีพตอนนั้นผมว่ายข้ามฝั่งไปแล้วก็เจอไอ้จุดน้ำวน
น้ำวนใช่
เกือบแย่เหมือนกันนะวนอยู่พอดี
ใช่หรือว่าบางช่วงแบบน้ำเดินเดินแล้วก็ตุ้มลงไป
ใช่เดินเดินแล้วก็หายพอดีตัวอ้วนก็เลยรอดมาได้นะฮะมวลเยอะนะครับ
ใช่ ค่ะ
โอเค ครับผม
ก็ แนะนำค่ะที่นี่ที่แม่เงา
ใครมีโอกาสแม่เงาแม่ฮ่องสอนครับผมเป็นหนึ่งทริปที่แนะนำเลย
ค่ะ โอเค
อ้าวที่ต่อไปไปที่ไหนครับน้องแนท
ต่อไปค่ะเป็นคลิปวิดีโอจากคุณมีนามานีค่ะเป็นทริปเชียงใหม่ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย สี่วันสามคืนไปให้สุดค่ะ
โอเคไปรับชมกันครับ Born to Rule
เป็นทริปเดินทางกับกลุ่ม Yamaha เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย เนอะ
ใช่อันนี้เป็นธันวาคมเมื่อปีก่อนนะฮะ ก็วิ่งเส้นเหนือขึ้นไปนะครับ
โอ้รวมตัวกันเกือบยี่สิบคัน
ใช่ก็เยอะมากเขาบอกว่าทริปนี้เนี่ยเขาไปร่วมกิจกรรมเนี่ย Faster Sun นะฮะที่ Yamaha Rider Club ที่เชียงใหม่นะครับ คือ Faster Sun เนี่ยเป็นงานอีเวนต์นะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะนะฮะแล้วก็จะมีไอ้เก้าอี้ฟางเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะพอเสร็จงานปุ๊บเนี่ยทางทีมเนี่ยเขาก็เอาฟางเนี่ยเก้าอี้ฟางเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยในรูปเนี่ยไปบริจาคต่อเป็นอาหารนะฮะให้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับผม
อืมน่ารักเนอะ
เออ
ฟางก้อนหนึ่งก็รถคันหนึ่งไป
รถสปอร์ตนะ Naked Sport แล้วก็บรรทุกฟางไปเที่ยวสวนสัตว์เอาไปขนส่งให้บริจาคเป็นอาหารสัตว์นะครับผม ไม่ได้เสียเปล่า เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปเขาก็ไปขี่รถเที่ยวกันต่อนะครับ เห็นโค้งถนนเหนือแล้วคิดถึงจังเลยเนาะ
อืม
อ่าอันนี้มาแวะหนึ่งจุดไฮไลท์
เออ
The Giant นะครับ ร้านกาแฟ
ร้านดังมากที่นี่
แต่ว่าแนะนำว่าถ้า ถ้าไปเนี่ยถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็จะดี ช่วงเทศกาลคนแน่นมาก
ใช่เทศกาลคนจะค่อนข้างแน่น
แล้วไปขี่เล่นโค้งที่เสมิงต่อแล้วก็มาที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับผม
อันนี้มาชมดอกไม้แน่นอน
ใช่ เดินทางต่อไม่รอแน่ อากาศดีๆนะฮะจะแค่ขี่ไปไหนก็ได้นะครับ
ใช่
โอ้โหนี่อากาศหนาวๆนะครับก็คุณพี่เขายังเล่นน้ำต่อนะครับ
ใจสู้ใจสู้
<laughs> นะฮะ ก็นี่เช้าวันที่เก้านะครับเขาเตรียมตัวเดินทางกันไปต่อนะครับ แล้วก็มาแวะดื่มกาแฟกัน
อืม
อืมโค้งกับถนนสายเหนือนี่
อืมมาถึงแม่สอด
เขาบอกว่าเส้นทางไปแม่สอดเนี่ยค่อนข้างมืดและโค้งเยอะนะครับ แล้วก็เช้าวันต่อมาเขาก็ส่งสมาชิกบางท่านแยกย้ายกลับบ้านไปก่อนนะครับ โหเขากวนเขากวนใหญ่มากเลยนะ
แต่ก็สนุกนะมามาแบบนี้ใช่
อืมอบอุ่น เนี่ยแล้วก็มาแวะที่สุดประจิมที่ริมเมยแต่ตอนนี้เห็นว่าน้ำท่วมอยู่เกิดอุทกภัยขึ้นนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะใช่
ชาวบ้านพื้นที่ด้วยนะครับขอให้ปลอดภัยทุกคน แล้วก็มาจอดแยกย้ายอีกทีมก็แยกไปเที่ยวต่ออีกเป็นกลุ่ม ถนนอย่างเส้นเหนือเนอะตามอย่างเช่นพวกลำปางเถินเส้นพวกนี้นะเวลาเห็นแล้วก็คิดถึงเนอะ
มันถนนมันกว้างแล้วก็ขี่สนุกเนาะเพลินๆเลยคนซ้อนยังสนุกเลย
อืมมันกว้าง ก็ <laughs> แล้วก็กลับถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยครับ
อ่า
ก็เป็นทริปจากคุณ
มีนามานี
มีนามานีนะครับทริปเชียงใหม่จากกลุ่ม เอ็กซ์ อาร์ เก้าร้อย นะครับผมแม่
ไหน
สวยงาม
แม่กำปองนี่เป็นใครก็ต้องเช็คอิน
ใช่แม่กำปอง
ใช่
แต่เคยมีเรื่องเล่านะครับเขาบอกว่าแม่กำปองเนี่ย ถ้ากลางคืนดึกๆเนี่ยอย่าขี่ไปคันเดียวนะครับมันจะมีเส้นสองทางครับเส้นเส้นทางหลักเนี่ยปกติแต่มีเส้นทางที่ขึ้นข้างหลังเนี่ยเห็นเรื่องเล่ามันเยอะเหลือเกินยิ่งเฉพาะชาวสองล้อเนี่ยเห็นเจอกันบ่อยนะครับผมเลยมาแต่ถามว่าเป็นที่ที่สวยมากแม่กำปองสวยอากาศดี
ทำไม โอ้ ใช่ โค้งที่เสมิงนี่ก็สวยนะที่พับไปพับมา
ใช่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  คือถนนทางเหนือต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางค่อนข้างดีแล้วก็กว้างแล้วก็ใหญ่นะครับ ยิ่งพวกทางหลวงเนี่ยก็สำหรับ สองร้อย พวกเราเนี่ยการขับขี่การเล่นโค้งบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เอ่อเรื่องความเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับผม
ใช่ แล้วโค้งที่คุณมีนามานีแนะนำมาเนี่ยค่ะ เป็นโค้งเจ็ดพับเขาเรียกว่าโค้งเจ็ดพับ
ครับ อืม
เป็นช่วงขาลงเสมิง
ครับ
ก็ระยะเป็นเป็นโค้งแบบหักศอกหกเจ็ดโค้งได้อะไรเงี้ยก็มีคนมาขี่เล่นโค้งเยอะเหมือนกัน
หักศอก ใช่ เขาบอกว่าธรรมชาติสองข้างทางของที่เนี่ยสวยมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากมาขี่โค้งเจ็ดพลับตรงนี้เนี่ยให้เริ่มจากฝั่งหางดงนะครับ แล้วขี่วนไปทางม่อนแจ่มนะครับ แล้วก็ลงมาทางแม่ริมนะฮะ เส้นทางจะสวยมากขี่สนุกมากๆครับผม
อ่าจริงๆไปทริปกับยามาฮ่าก็สนุกหลายรอบเราก็ไปมาหลายรอบเหมือนกัน
กินดีอยู่ดีนะครับแต่ก็
<laughs> โดนเชือดก็บ่อย
โดนพาไปเชือดก็บ่อยเหมือนกันนะฮะเขาก็จะดูนะฮะ อย่างของไปกับยามาฮ่าเขาก็จะมีดูประเภทรถนะฮะ แล้วก็กวนที่ไปด้วยกันนะว่าชอบแนวไหนก็จะมีถนน
อ่าเหมาะแบบไหน
เอ่อหลากหลายนะครับ ที่เหมาะกับสไตล์รถนะฮะ แล้วก็คน
ใช่
คนขี่นะครับ
ก็สนุกเนาะไปไปกันเป็นกลุ่ม
ใช่ <laughs> เอาละครับ ไปดูคลิปสุดท้ายครับที่ไหนครับน้องแนทครับ
สุดท้ายค่ะ เป็นคลิปวิดีโอจากช่อง YouTube ที ที Channel ค่ะ เป็น One Day Trip Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ไปกัน ห้าสิบสี่ คัน
โอ้โห ห้าสิบสี่คัน
เที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
โอเคครับ ไปชมกันครับ ทริปนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเป็นทริป one day trip เนี่ยจากกลุ่มชาวเอ็มที
ครับทางกลุ่ม Yamaha เอ็ม
ศูนย์เจ็ด ซึ่งต้องบอกว่า
ทีศูนย์เจ็ดมีการจัด
เป็นกลุ่มใหญ่มากนะ
ใหญ่มาก
กิจกรรม one day
นะฮะ
ห้าสิบ กว่าคัน
trip
ออกทริปทีนี้ไปกัน
ที่จะไปสิงห์บุรีกัน
ห้าสิบสี่ คันเนี่ยโหกลุ่มใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็นัดเจอกันที่ปั๊มแถวเอ่อมองเทพนะครับ ปั๊มใหญ่เป็นเรียกว่าจุดรวมพลหลักนะฮะของชาวสองล้อนะครับ และขี่ขึ้นไปทางเส้นทางเหนือนะครับ
เส้นทางที่เราจะใช้แว้นไปกันวันนี้ วิ่งเส้นถนนพหลโยธินก่อนนะครับจากนั้นก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงเส้นที่จะไป
นะฮะก็ไปทางอ่า เส้นผ่านอยุธยาเข้าสิงห์บุรีนะครับ
อยุธยา แล้วก็ตรงยาวๆไปเข้าสิงห์บุรีเลยครับ ฮะตลาดบ้านระจันนะครับ
อ่ามากันที่แรกที่ตลาดบ้านระจันนะฮะ แน่นอนครับสิงห์บุรีบางระจันนะครับจิตบางระจัน
เพื่อนร่วมทริปในวันนี้นะครับก็มี Yamaha เอ็ม
ถิ่นวีรชนคนกล้า
ทีศูนย์เจ็ดทั้งหมดก็ประมาณ
ใช่ครับผม
ห้าสิบสี่คันด้วยกันนะครับ
รถมากันเยอะมากนะครับห้าสิบสี่คันโอ้โห
ภายในตลาดบ้านระจันนะครับที่คนขายเขาก็จะ
นี่เป็นตลาดย้อนยุค
ใช
ทำการแต่
นะคะ
่
งตัวย้อนยุคเป็นยุคสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ของกินที่นี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับราคา
ที่นี่พ่อค้าแม่ค้าเขาแต่งชุดไทยเนาะ
ใช่ใช่
ไม่แพง
เขาบอกว่าอาหารอร่อยมากแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ จงเตรียมอัดของท่านไปให้เพียงพอนะครับ
อัดคือเงิน
ใช่ นะฮะแล้วมีการแสดงนะครับเขามีโชว์ต่าง
เขาบอกว่าบรรยากาศที่เนี่ยจะแต่งให้คล้ายเหมือนแบบว่าหมู่บ้านบางระจันเลย
ๆอืม อ่าย้อนยุค
ข้าวอิ่มแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะแว้นไปกันเป็นวัดพิกุลทองนะครับมันก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับ
แล้วก็ไปกันต่อนะครับ เสร็จจากบ้านระจันเสร็จแล้วเนี่ย
จากตลาดบ้านละจันนะครับ
เขาก็ไปเที่ยวใกล้ๆครับไม่ไกลก็คือวัดพิกุลทองนะครับ นี่มีพระพุทธรูปใหญ่มาก ครับ แม่
อืมวัดพิกุลทองนี่ก็เป็นวัดชื่อดังของที่สิงห์บุรีเหมือนกัน
ใช่ ต้องไปและสุดท้ายครับก็คือที่วัดอัมพวันครับผม
เสร็จแล้วก็ลุยกันต่อนะครับสถานที่ต่อไปก็ไปวัดอัมพวันนะครับ
อ่าวัดอัมพวันก็แน่นอน
นะ คือถ้าไปสิงห์บุรีก็วัดกุณทองวัดอัมพวันนะ
ใช่แล้วก็ยังมีอีกหลายๆวัดเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่ใช่ เส้นทางขี่แถวนี้เนอะอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีเนี่ยที่ออกจากเส้นทางหลักเนี่ยมาขี่เส้นทางเลียบข้างในเนี่ยก็จะเจอทางอย่างนี้นะครับสองข้างทางเนี่ยทุ่งหญ้าทุ่งข้าวเขียว สวยสดชื่นมากนะครับ แล้วก็มาที่วัด สุดท้าย
วัดอัมพวัน
ใช่ เยอะมากชาว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด
อืม ไหว้พระเสร็จแล้ว
กลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวถึงบ้านมืด
พอไหว้พระกันเสร็จแล้วนะฮะก็เดินทางกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวจะถึงบ้านค่ำนะครับ
<laughs> อ่าก็กลับ เส้นเดิม โอเคก็ ขอบคุณคลิปเอ่อ
จากช่อง YouTube ที ที Channel ค่ะ
ครับผมเป็น one day trip ของกลุ่ม เอ็ม ทีศูนย์เจ็ดเขานะต้องบอกว่าจริงสิงห์บุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้ๆ
เอ็มทีศูนย์เจ็ด
เอ่อวัด ก็เยอะ
อาหารใช
ของกินก็เยอะโดยเฉพาะปลาเผาใช่ไหมครับ
่ ปลาเผาเค้กปลาช่อนเคยได้ยินแล้วก็กุนเชียงปลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมนะ อ๋อแม่แม่ลาปลาเผา
แม่เราเผาปลาอะไร
แม่เราเผาปลา <laughs> นะครับก็เลือกเอาตามที่สะดวกนะครับผม
ใช่จริงๆก็นอกจากเนี้ยค่ะที่สิงห์บุรีเนี่ยก็ยังเป็นจังหวัดที่คนนิยมมาทำบุญเราจะชอบเห็นทริปที่แบบทำบุญเก้าวัดอะไรเงี้ยเพราะว่าที่สิงห์บุรีเองก็วัดเยอะบางคนอาจ
ครับ อืม อืม ไม่ได้มีแค่อยุธยาเนอะสิงห์บุรีก็มี
ใช่บางคนอาจจะแบบไม่ได้ไปอยุธยาแต่ว่ามาที่สิงห์บุรีเพราะว่าวัดดังๆก็เยอะเหมือนกันก็
ครับ ใช่ และอย่างเมื่อกี้ที่เห็นในตลาดบ้านระจันนะฮะเขาก็พ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาแต่งตัวย้อนยุคกันหมดเนอะเราสามารถเห็นว่ามีให้เช่าเสื้อผ้าด้วยใช่ไหม
ใช่มันก็ ใช่ รู้สึกว่าน่าจะค่าเช่าคนละหนึ่งร้อยบาท
อืมอืม
เปลี่ยนชุดใส่ให้เป็นคนโบราณก็ได้ feel เหมือนกัน
<laughs> ครับจริงๆพวกจังหวัดใกล้ๆนี่ก็ยังไม่ได้ไปสักทีเนาะ
เออเราก็ไม่เคยไป
โอ้เสียดายจัง
ใช่แล้วจริงๆอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้เรื่องวัดวัดพิกุลทองอะค่ะถ้าใครได้มีโอกาสเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีพระพุทธรูปปางประธานพรเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในไทยด้วยแล้วจริงๆก็เป็น
อ่าฮะ ครับ อืมชาวบ้านเรียกว่า
เป็นไฮไลท์
วัดหลวงพ่อแพรใช่ไหม
ใช่ใช่วัดหลวงพ่อแพรเป็นไฮไลท์ของของที่วัดนี้เหมือนกันก็เลยทำให้ค่อนข้างมีชื่อเสียงที่คนนิยมมาสักการะกราบไหว้
เรียกว่าหลวงพ่อใหญ่หรือพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนีนะครับ
อ่าใช่วัดอัมพวันก็หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีน่าจะเคยมากราบไหว้อยู่
นะฮะ เป็นเอ่อใช่ก็เป็นที่รวมศรัทธานะครับของพุทธศาสนิกชนอยู่แล้วนะครับโดยประมาณ
อ่าใช่
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสามเรื่องราวจากเพื่อนๆที่ส่งกันเข้ามาแล้วก็หนึ่งเรื่องราวที่เราเอามา
แนะนำ
<laughs> เอามาให้ดูนะครับก็ขอบคุณนะครับ อัลบั้มภาพนะครับรูปถ่ายนะครับจากกัปตันออนนะครับคุณจักรพงศ์ภูมิสุวรรณนะครับหรือกัปตันมอเตอร์ไซค์ที่คุณรู้จักนะครับ เอ่อชื่อทริป One of those Unseen Thailand นะครับผมหนึ่งใน Unseen Thailand ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทริปแนะนำจากพวกเราเป็นทริป
<laughs> แม่เงาแม่เงา
พายเรือแคนนูสายน้ำเงาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับแล้วก็คลิปวิดีโอนะครับจากคุณมีนามานีนะครับทริปเชียงใหม่ เอ็กซ์ เอส อาร์ เก้าร้อย สี่วันสามคืนไปให้สุดครับ
ค่ะ และสุดท้ายจากช่อง YouTube ที ที Channel ค่ะ One Day Trip Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ห้าสิบสี่ คัน จังหวัดสิงห์บุรีไปให้สุดค่ะ
โอ้ one day trip เองก็ผู้ฝากถึงผู้โชคดีทั้งสามคนนะครับที่เราเอาคลิปมาแชร์นะครับอย่าลืมกลับไปเช็คอีเมลนิดนึงนะครับว่าจะมีทีมงานประสานกลับไปว่าไซส์เสื้อที่อยู่นะฮะที่จะส่งกลับไปให้นะครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็อาจจะต้องรอเรื่องของการจัดส่งนิดนึง
ใช่
ช่วงนี้ก็เอ่อเจ้าจัดส่งหลายๆเจ้ามีค่อนข้างมีปัญหา
ช่วงนี้เจอเจอพนักงานติดโควิดนะหลายที่ก็มีสินค้าที่ค้างอยู่ที่คลังอะไรเงี้ยก็อาจจะต้อง
ติดโควิด อาจจะต้อง ใช่แต่ว่า
ขอขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับในการส่งล่าช้าใช่ครับผมครับ
แต่ยังไงถึงมือแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีภาพหรือว่ามีคลิปวิดีโอยังส่งเข้ามาหาพวกเราได้ที่อีเมล yamaha journeys at gmail dot com ค่ะ
ไม่จำกัดค่ายไม่จำกัด ซี ซี นะครับรถแบบไหนอะไรก็ได้นะครับขอแค่ชอบท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับสองล้อคู่ชีพของพวกเรานี่เองครับผม
ค่ะ หรือสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่แฟนเพจ Yamaha Rider Club Thailand ค่ะ
ครับและปิดท้ายวันนี้นะครับต้องบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับเพราะช่วงนี้เนี่ยไว้ใจอะไรไม่ได้จริงนะครับพยายามงดการเดินทางอยู่บ้านนะครับหน้ากากนะครับเดี๋ยวนี้ชั้นเดียวก็ไม่ค่อยพอแล้วนะต้องสองชั้น
ใช่ ต้องสองชั้น
ระยะห่างยังสำคัญอยู่นะครับแล้วก็เจลล้างมือครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะปลอดภัยได้รับวัคซีนที่ดีนะครับและพวกเราก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตกันเหมือนเดิมนะครับได้ออกทริปทำในสิ่งที่พวกเรารักกันเหมือนเดิมครับแล้วเจอกันใหม่พุธหน้าหนึ่งทุ่มตรงทาง You Ride We Share นะครับช่อง Rider Channel นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ